สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะค่ำคืนนี้วันนี้เป็นวันโกนนะคะพรุ่งนี้เป็นวันพระเราเลยตั้งนะคะชื่อ random ว่านะคะดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณต้องการสื่อสารอะไรกับคุณณช่วงเวลานี้ดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณที่อยู่ข้างกายคุณต้องการสื่อสารและบอกอะไรคุณณช่วงเวลานี้คะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะนะคะดวงจิตนะคะดวงวิญญาณนะคะดวงจิตดวงวิญญาณของบรรพบุรุษของคุณที่อยู่รอบกายคุณณขณะนี้ต้องการอยากจะสื่อสารอะไรคุณคะทำไมถึงต้องการจะสื่อสารณช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ท่านบอกว่านะคะให้คุณเลิกอ่อมเลิกยมทิ้งบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันทำให้คุณอ่อมมันถูกมันทำให้คุณยมแล้วให้คุณกลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งอีกครั้งให้คุณนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถหากตอนนี้คุณรู้สึกว่านะคะคุณรู้สึกว่าตัวคุณอ่อมตัวคุณยมแต่ว่าคุณก็อยากทิ้งตรงนี้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักความสุขหรืออะไรที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษคุณที่คุณจองจำเขาไว้อยู่ให้คุณปลดปล่อยเขาได้แล้วนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกบรรพบุรุษของคุณและนับจากนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะเพราะแปดแปด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณคิดว่า คุณคิดว่ามันใช่เรื่องบังเอิญไหมคะนี่คือนะคะแปดก็คือความสุขถามว่าตอนนี้นะคะท่านรักคุณไหมท่านรักคุณแต่ท่านก็อยากให้คุณปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยท่านหรือว่าปลดปล่อยเรื่องความทุกข์ความอ่อมความยมที่คุณมีอยู่แล้วเดินหน้าไปข้างหน้าตัวคุณสร้างความแข็งสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองได้แล้วที่จริงคุณเป็นคนมีศักยภาพคุณเป็นคนมีความเข้มแข็งนะแต่มีเรื่องบางเรื่องทำให้คุณตัดสินใจไม่เด็ดขาดนั่นเองนะคะนี่คือสเตนความเข้มแข็งของคุณเลือกนะคะเลือกให้ท่านมาบอกว่าให้คุณนะคะให้คุณกลับเป็นคนมีความเข้มแข็งนะคะเป็นคนสตรองขึ้นมานะคะปล่อยอะไรที่มันทำให้คุณอ่อมทำให้คุณยมเลิกค่ะนะคะแล้วกลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะเป็นคนที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนั่นเองนะคะนี่คือเลขแปด แปด แปดคือ infinity คือเลขที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้วไงต่อคะณในเวลานี้ตอนนี้นะคะดวงจิตดวงวิญญาณ บรรพบุรุษที่อยู่ข้างกายคุณที่มาสื่อสารณในเวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรท่านอยากจะบอกอะไรคุณคะณช่วงเวลานี้เมื่อคุณปล่อยวางนะคะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสิ่งไหนที่คุณเจอมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานหรืออะไรหรือคุณนะคะคิดถึงหรือโหยหาบรรพบุรุษของคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ตามนับจากนี้ให้คุณปลดล็อกตัวเองได้แล้วเมื่อคุณปลดล็อกตัวเองได้ชีวิตของคุณจะสะดวกสบายขึ้นนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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  สาธุสาธุเมื่อคุณนะคะณตอนนี้นะคะให้คุณอยู่กับตัวเองแล้วก็หมั่นภาวนานะคะท่านจะมามอบโชคลาภให้กับคุณนี่คือไฮโลแฟนสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากมีโชคคุณอยากมีลาภคุณอยากให้ครอบครัวคุณประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่นี่คือนี่นี่คือสิ่งที่ดวงญาณดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณมาสื่อท่านจะมอบสิ่งที่คุณปรารถนามอบให้คุณทุกเรื่องราวขอให้คุณลุกขึ้นเป็นคนใหม่เป็นคนที่เข้มแข็งเท่านั้นพอท่านอยู่ข้างคุณตลอดเวลาณตอนนี้ท่านมาสื่อกับคุณโดยตรงนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนั่นเองค่ะไฮโลแฟนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาท่านให้มาเจอคุณให้มาสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะและท่านก็บอกว่าให้ตอนนี้ถ้าคุณอ่อมคุณยม นะคะให้คุณนั่งอยู่หน้าพระแต่ถ้าคุณนับถืออิสลามหรือว่านับถือศาสนาของคุณก็นั่งอยู่นะคะในห้องสวดมนต์ของคุณนั่นเองแล้วคุณจะบังเกิดนะคะสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณท่านจะมาพร้อมกับสิ่งช่วงเวลาที่คุณนั่งสมาธินั่นแหละค่ะต่อค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะณตอนนี้เวลานี้ท่านอยู่ข้างคุณท่านอยู่ข้างๆคุณเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษพ่อแม่ของคุณที่สูญเสียไปแล้วนะคะญาติของคุณที่คุณรักและอาลัยอาวรณ์ไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณก็ตามที่ตุ๋ยจากกันไปตอนนี้ท่านรักและเอ็นดูคุณท่านอยู่กับคุณตลอดเวลานั่นเองณช่วงเวลานี้ท่านบอกว่าให้คุณปลดล็อกหรือว่าปลดปล่อยตัวเองได้แล้วแล้วท่านถึงจะเข้ามาช่วยคุณได้นั่นเองนะคะรักตัวเองให้คุณกลับมารักตัวเองเมื่อคุณกลับมารักตัวเองกลับมาเป็นคนที่สดใสเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นกังวลว่าท่านจะเป็นอย่างไรท่านก็คือดวงวิญญาณดวงจิตดวงวิญญาณอันนึงตอนนี้ท่านมีความสุขมากแล้วสิ่งที่คุณทำบุญกุศลไปให้ท่านได้รับแล้วนั่นเองนะคะแล้วนับจากนี้ท่านอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งที่ท่านอยากจะบอกให้คุณคือคุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะบุญกุศลที่คุณทำให้ท่านไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เขียนเขียนอะไรอ่ะ โชคชะตาแผ่นทองใช่ไหมคะแผ่นทองหรือหรือว่าบริจาคเงินก่อสร้างหลังคาวัดหรืออะไรเกี่ยวกับบุญทานนะคะเกี่ยวกับการทำบุญทำทานเกี่ยวกับวัดนะคะหรือฝังลูกนิมิตหรือถวายทานสิ่งต่างๆที่คุณทำนะคะทำถวายให้กับบรรพบุรุษคุณบรรพบุรุษคุณท่านได้รับแล้วนั่นเองนะคะและเครื่องละและสิ่งที่คุณจะได้มาคือโชคลาภทางด้านการเงินนั่นเองนะคะนี่คือไม่ว่าคุณจะทำบุญเล็กบุญใหญ่ฝังทองลูกนิมิตหรือว่านะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกสิ่งที่คุณทำบุญทำกุศลไปให้ท่านไม่ว่าจะเป็นด้านนะคะความสุขหรือว่าด้านการเงินนะคะที่คุณเอาไปบริจาคที่วัดนะคะช่วงนี้วัดกำลังมีเรื่องก็ไม่เป็นไรค่ะบุญกุศลบุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาปเพราะเราได้ทำบุญไปแล้วนั่นเองอย่าเป็นกังวลไปเลยต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 นับจากนี้ปล่อยวางนะคะให้คุณทิ้งนะคะณสถานะตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองอ่อมตัวเองเองยม นะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะคิดถึงบรรพบุรุษของคุณอาจจะคิดถึงพ่อแม่ของคุณที่เสียไปแล้วหรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องปัจจุบันในเรื่องความรักนะคะหรือในเรื่องการงานก็ตามให้คุณทิ้งเรื่องความอ่อมความยมไปแล้วลุกเกิดแล้วลุกขึ้นเป็นคนใหม่เป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนเดิมมีสติมีความแข็งแกร่งเหมือนเดิมเมื่อนั้นนะคะโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นะคะบรรพบุรุษของคุณมาสื่อตอนนี้ท่านกำลังรักและเอ็นดูทุนนะคะแล้วท่านบอกว่าสิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปหรือนะคะส่วนสิ่งที่คุณบริจาคไปท่านได้รับเต็มที่นั่นเองและคุณก็เตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะกับความสำเร็จเรื่องการงานคุณได้เลยค่ะคุณกำลังจะมีเงินเข้ารัวๆนะคะเงินเข้าฉ่ำค่ะเงินเข้าฉ่ำนะคะทุกลัคนาราศีที่ดาวเกตย้ายเข้านั่นเองเรากำลังเร่งทำอยู่นั่นเองนะคะทุกคนรับรองแต่ลัคนาราศีปังปังปังไม่ปังได้ไงคะเราให้บทสวดมนต์คาถาแต่ละบทไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะทุกคนมีโชคโชคเล็กโชคน้อยก็โชคนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อค่ะ โอ้ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณไม่ต้องเป็นกังวล นะคะถ้าเรื่องการงานนับจากนี้สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้ามาในบ้านคุณได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรและที่สำคัญนะคะนี่คือสิ่งไม่ดีไม่สามารถนะคะเข้ามาในบ้านคุณได้เลยแม้แต่อันเดียวและถ้าเป็นการงานคุณไม่ต้องเป็นกังวลเลยเรื่องการงานของคุณธุรกิจของคุณมันผ่านไปได้โปรเจกต์ของคุณที่คุณกำลังจะได้รับมาคุณเตรียมเฉลิมฉลองโอกาสใหม่ๆทางด้านความสุขทางด้านการเงินทางด้านโปรเจกต์ที่งานของคุณจะเป็นงานเกี่ยวกับอ่า งานเกี่ยวกับโครงสร้างบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์หรืองานอะไรก็ตามแต่นับจากนี้นะคะ คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่มีเงินมาใช้หนี้เจ้าหนี้อีกต่อไปนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ ดวงจิตนะคะ ดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณอยู่ใกล้คุณอยู่ประชิดตัวคุณณตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณเป็นกังวล คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะ ท่านมาบอกว่าให้คุณเตรียมรับแต่สิ่งดีๆ รับแต่พลังงานดีๆ แล้วพลังงานดีๆนี้จะนำส่งให้คุณได้รับโอกาส ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวรับความสุขเข้าบ้านค่ะ นี่คือ นะคะ นี่คือ Knight of Cup บรรพบุรุษของคุณดวงจิตดวงวิญญาณที่นะคะ ท่านเป็นดวงจิตดวงวิญญาณแล้ว บ้านหลังนี้บ้านของคุณมีแต่ความสุข บรรพบุรุษของคุณบอกว่าความสุขอยู่ใกล้แค่เอื้อม แล้วคุณอยากให้บ้านคุณมีความสุขใช่ไหมนะคะ ตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณอ่อมคุณยมไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ตอนนี้คุณเป็นอยู่ แล้วถามว่าสิ่งที่คุณอ่อมคุณยมเนี่ย คุณรักไหม คุณรัก แต่คุณจะต้องเติมเต็มตัวเองจากแปดถ้วยก้าวไปสู่เก้าถ้วยเมื่อคุณยอมตัดนะคะ ยอมตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ แล้วชีวิตคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คือเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็กก็ตาม ปัญหาธุรกิจการงานอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณณช่วงนี้ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณกังวลอยู่นะคะ ถ้าคุณยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่างไป เพื่อให้ได้สิ่งใหม่ เป็นสิ่งที่ใหญ่ในชีวิตคุณ คุณจะเลือกอะไรคะ ระหว่างเงินสิบบาทกับเงินห้าร้อยบาท คุณ คุณยอมทิ้งสิบบาท หรือว่าคุณจะยอมทิ้งห้าร้อยบาทคะ ให้คุณกลับไปคิด นี่คือนะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆว่า หรือว่าคุณจะเลือกทั้งสอง มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ว่าคุณจะได้ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องยอมตัดสินนะคะ บางสิ่งทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ให้เหลือเฉพาะสิ่งที่มี สิ่งที่มันคู่ควรและเหมาะสมกับคุณเท่านั้นค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 บรรพบุรุษของคุณ นะคะ บรรพบุรุษของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบรรพบุรุษดวงจิตดวงวิญญาณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของคุณ ท่านมองคุณอยู่ตลอดเวลาที่บนท้องฟ้า ท่านไปเป็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าแล้ว ถ้าคุณเป็นกังวลเกี่ยวกับท่าน คุณไม่ต้องเป็นกังวล คุณแค่อุทิศบุญกุศลให้ท่านเท่านั้นนะคะ กรวดน้ำทำบุญให้ท่าน แผ่บุญกุศลให้ท่าน ในทุกครั้งที่คุณนึกถึงท่าน ท่านจะมาหาคุณ ท่านอยู่บนดวงดาวดวงหนึ่ง นั่นเองแล้วท่านบอกว่า I love you นะ I love you นะ อย่างนี้เลยค่ะ และธุรกิจการงานของคุณ ความรักใหม่ๆ ถ้าคุณปรารถนาที่จะรักตอนนี้ ถ้าคุณเจออุปสรรค ปัญหาเรื่องครอบครัวมีความอ่อมความยม คุณไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง แค่คุณยอมตัดในเรื่องบางเรื่อง ตัดเพื่อเลือกอนาคตที่ดีกว่าให้กับคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ ธุรกิจการงานของคุณก็ตามนั่นเองนะคะ ความรักของคุณคุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ความรักครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข คุณจะมีเบบีแน่นอนค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บางคนจะได้เดินทางทำพาสปอร์ตเดินทางไปต่างประเทศนะคะ พัฒนาตัวเอง สิ่งที่คุณอยู่เป็นอยู่ณขณะนี้ ถ้าคุณได้ฟังค่ำคืนนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำณตอนนี้ เป็นเรื่องราวที่ดี เป็นสิ่งดีๆ กำลังจะนำพาให้การเงินการงานธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรือง อะไรก็ตามที่คุณคิดคุณมั่นใจในตอนนี้แหละ มันจะนำพาความเจริญมาสู่ครอบครัวคุณมาสู่การงานของคุณมาสู่ธุรกิจคุณนั่นเองนะคะ บางคนเตรียมเตรียมทำวีซ่าเตรียมทำพาสปอร์ตได้เลยค่ะนะคะ ท่านมาบอกว่านี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณกลับคืนมาแล้ว ท่านบอกว่านี่แหละคือหลานของฉัน นี่แหละคือลูกของฉัน นี่แหละคือนายคนนี้ นี่แหละคือตัวตนของเธอ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากที่เธอฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขนาดนี้ เมื่อคุณได้ดูแล้วคุณจะฟื้นฟูตัวเองได้มากนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณจะเห็นช่องทาง ท่านจะชี้ช่องทางทางด้านหาเงินโปรดเปิดโอกาสเคล็ดความลับนะคะ เคล็ดความลับในการหาเงินให้กับคุณ อยู่ดีๆ คุณก็จะมองเห็นช่องทางทางด้านหาเงิน อยู่ดีๆ คุณก็จะเห็นเงินหล่นต่อหน้าคุณแบบฟุกๆนั่นเองนะคะ นี่คือบรรพบุรุษดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ฝากมาบอกคุณ ฝากมาบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญคุณอยากได้อะไรให้คุณเขียนในสมุด คุณอยากได้เงินร้อยล้านหรืออะไรให้คุณเขียนเหมือนคุณมีแล้วนั่นเอง แม่หมอก็เขียนนั่นเองนะคะ ไม่ใช่แม่แม่หมอไม่ทำนะคะ คุณอยากถูกลอตเตอรี่นะคะ คุณอยากรวยหรืออยากอะไร ท่านจะมอบชี้ช่องทางทางด้านหาเงินให้กับคุณ คุณจะมีเงินเข้ามาเป็นก็เป็นกรรมนั่นเองนะคะ แล้วเงินนี้มาด้วยความชอบธรรมนั่นเอง เป็นเงินที่ไม่ได้คดโกงใครนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านมาบอกกับคุณนับจากนี้ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ถ้านะคะ เกี่ยวกับคดีความเรื่องหมายศาลอะไรต่างๆ คุณไม่ต้องเป็นกังวลไปค่ะ ถ้าเป็นเรื่องคดีความที่คุณเป็นกังวลเรื่องคดีความหรืออะไรก็ตาม คุณจะชนะคดีความเอกสารของคุณเตรียมไว้ให้ดีนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องตีตนไปก่อนไข้ อย่ากินปูนร้อนท้องหรืออะไรก็ตาม ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว เมื่อคุณเห็นคำว่าจัตติก นี่คือไพ่ที่ดีที่สุด ท่านกำลังมอบความยุติธรรม ถ้าบ้านคุณกำลังจะถูกยึดหรืออะไรก็ตาม คุณไม่ถูกยึดแน่นอนค่ะ ท่านจะมาช่วยปลดล็อกให้คุณเห็นช่องทางทางด้านหาเงิน บางคนจะได้ย้ายตัวเองไปอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ บางคน เรื่องคดีความเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สิน นับจากนี้คุณจะถูกปลดล็อกจริงไหมคะ ปัญหานะคะ คุณจะคลี่คลายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ปัญหานี้นะคะ จะแก้คุณเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแต่อย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองนะคะ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้เห็นไหมคะนะคะ มีการแก้แต่ต้องร่วมมือกันเท่านั้นเองนะคะ นี่คือห้าไม้เท้า อย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองค่ะ ใช้สติให้มากกว่าอารมณ์ ท่านมาบอกนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะหาทางออกได้นั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่ไงคะ เราบอกเลยว่าจงใช้สติในการเจรจา นี่คืออะไรคะ นี่คือ King of Cup ความสุขที่คุณจะได้ผลสำเร็จการต่อรองนะคะ การต่อรอง King of Cup ราชาถือถ้วยนะคะ การต่อรองครั้งนี้คุณจะเป็นคนได้รับผลประโยชน์ เมื่อคุณใช้สติมากกว่าอารมณ์ในการพูดคุยในการเจรจาในเรื่องปัญหาในธุรกิจองค์กรของคุณ ผลประโยชน์จะตกมาที่คุณนะคะ นี่แหละค่ะ เงียบเงียบเงียบแต่ด้วยความสุขคุ้ม ความสำเร็จก็จะมาหาคุณ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายได้ด้วยตัวคุณเอง ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะนะคะ บรรพบุรุษของคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านพร้อมจะมาช่วยคุณ ท่านพร้อมจะมา support คุณ ยิ่งช่วงนี้คุณขอเงิน คุณได้เงิน ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับบ้านคุณ นะคะ เกี่ยวกับครอบครัวคุณ หรืออะไรก็ตาม ให้คุณท่องคาถานะคะ หลวงปู่มั่นเข้าไว้ นั่นเอง หลวงปู่มั่นให้มั่นใจ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ปัจจมาเลชิโนนาโถนะคะ ทุกคนค่ะ และสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ นะมะพะทะนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ เวลานะคะ เวลาคุณจะไปเจรจากับใครนะคะ เราจะบอกเคล็ดลับเลยนะคะ มีลัคนาราศีหนึ่งเป็นมหาเสน่ห์ก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะคะ แต่เราจะบอกวิธีสวดคาถามหาเสน่ห์ก่อนที่คุณจะไปเจรจา คุณอยากได้ผลประโยชน์ ก่อนที่คุณจะไปเจรจาต่อรองอะไรนะคะ แต่งชุดหล่อๆ แต่งชุดสวยๆ ฉีดน้ำหอม ก่อนฉีดน้ำหอมใส่ตัว ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณท่องเอหิมะมะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ เท่านั้นพอค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณไปเจรจาต่อรองอะไร เรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องคดีความอะไร คุณจะชนะคดีความนั่นเอง แต่อย่าใช้อารมณ์ ถ้าเป็นผู้หญิงเกี่ยวกับคดีความ หรือว่าโปรเจกต์งานต่างๆ ก็ทาลิปนะคะ อ่าท่องคาถานี้นะคะ แล้วก็พ่นใส่ลิป แล้วก็ทาลิปที่ปากนะคะ ผู้ชายก็ทาได้นั่นเอง แล้วการเจรจาครั้งนี้มันจะราบรื่น เหมือนคุณมีหน้าหน้าทองอยู่ในตัวเองนั่นเอง คาถานี้คือคาถามหาเสน่ห์นั่นเองนะคะ ใครรักใครเห็นใครรักใครเอ็นดูนั่นเองนะคะ นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะโพสต์ไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ คุณโชควาสนาดี คุณได้มาเจอคลิปนี้นั่นเองค่ะ บรรพบุรุษของคุณมอบให้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มอบให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย นับจากนี้การเงินความคล่องตัวของคุณจะมีมากเหลือล้นใน ห้าสิบแปด วันนี้คาถาบทคาถาสวดมนต์ต่างๆ คุณสวดไปเลยค่ะนะคะ แต่ละแต่ละลัคนาราศีคุณสามารถสวดได้ตลอดนั่นเองนะคะ แล้วโชคลาภจะเข้าวิ่งเข้าหาคุณแบบฉ่ำๆนั่นเองค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โชคลาภวิ่งหาคุณเข้าฉ่ำยังไม่พอนะคะ ครอบครัวคุณก็กินอิ่มกินเต็ม คุณจะมีความสุขเหลือล้น นี่คือบรรพบุรุษดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณมาณหน้าทองมาฝังมาฝังณหน้าทองที่มือของคุณนะคะ เวลาเรียกทรัพย์เรียกเงินที่ณหน้าทองของคุณนั่นเองณมะพะทะนั่นเองนะคะ คาถาเรียกเงิน คาถาโกยเงิน คาถานะคะ ดึงเงินเข้ามาสู่ตัวเองนั่นเองนะคะ นับจากนี้นี่คือบรรพบุรุษกำลังจะเปิดขุมทรัพย์ให้กับคุณได้รับนั่นเองนะคะ ให้คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ในตระกูลคุณจะมีเยอะขนาดไหน แต่คุณคนเดียวที่จะได้รับโอกาสนี้ ครอบครัวของคุณก็จะถูกปลดล็อกได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 บรรพบุรุษดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณไฮปินเทศถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้ตำรับตำรานะคะ มาจากบรรพบุรุษเชื้อสายของคุณนะคะกำลังมอบสิ่งดีๆให้กับคุณมอบความสวย มอบสติปัญญา มอบทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณไปเจรจาต่อรองเรื่องอะไรเกี่ยวกับเอกสารที่สำคัญที่สำคัญในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าเอกสารอะไรคุณไปสอบอะไร ให้คุณท่องคาถานี้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราโพสต์ตามนี้นะคะ เอหิมะมะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะคะ ฉีดน้ำหอมค่ะ ฉีดน้ำหอมนั่นเองนะคะ แล้วก็ทาลิปนั่นเองนะคะ แล้วจะมีเราพูดอะไรเจรจาอะไร เขาก็จะโอนอ่อนผ่อนทำกับเรานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่และที่สำคัญนะคะ บางลัคนาราศีนะคะ ไปติดตามที่ลัคนาราศีนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิง นะคะ ท่านบอกว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะ คุณเป็นคนให้กับครอบครัวเสมอ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ตอบรับจากบรรพบุรุษของคุณ บรรพบุรุษของคุณรักคุณมาก เพราะว่าคุณเป็นคนที่ support ครอบครัวคุณเสมอ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนคืออะไรคะสี่นะคะ เย็นให้พอ รอให้เป็นไม่เกินสี่วันนะคะ เหมือนเหมือนคุณกำลังทำเล็บ paint เล็บ คุณก็ต้องรอรอให้มันแห้ง มันถึงจะสวยจริงไหมคะ เหมือนคุณกำลัง paint เล็บเห็นไหมคะ paint เห็นหน้าไม่ใช่ paint เล็บ paint เห็นหน้า การรอเวลาให้ paint หน้าเอ่อเห็นหน้าแห้ง แล้วเห็นหน้าเมื่อมันแห้งแล้วเราแกะออกแล้วมันสวยไหมคะ สวยเห็นไหมคะ เมื่อเรารอนะคะ รอให้เป็นเย็นไม่ให้พอไม่เกินสี่วัน บางคนเร็วกว่าสี่วันด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ นี่คือเสียงสะท้อนจากบรรพบุรุษดวงจิตดวงวิญญาณ บรรพบุรุษของคุณมาบอกคุณนะคะ มาบอกคุณในค่ำคืนวันโกนนั่นเองที่จริงนะคะเราจะบอกเลยว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อในคลิปนี้นะคะแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างให้เราต้องพูดถึงบรรพบุรุษนั่นเองนะคะเพราะว่าท่านกำลังจะมามอบโชคให้กับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะนี่คือสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณหนึ่งไม้เท้าท่านจะมอบถ้าคุณเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามคุณจะได้เจอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณคุณจะได้ใช้ชีวิตที่อิสระและฟรีดอมในเรื่องการงาน Ace of Wands นะคะความสุขของคุณปัญหาเรื่องการงานคุณจะถูกปลดล็อกปลดล็อกบางคนปลดล็อกคืนนี้ด้วยซ้ำนะคะสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะนี่คือนะคะสิ่งที่บรรพบุรุษของคุณมาตอบสนองในสิ่งที่คุณได้เจอวันนี้นะคะไม่มีใครในวงตระกูลของคุณที่จะได้เจอคลิปนี้นั่นเองนะคะบางคน นะคะบรรพบุรุษของคุณของเขาก็ไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้นั่นเองแต่แม่หมอไม่มี sixth sense นะคะทุกคนการงานของคุณนับจากนี้จะมีสิ่งใหม่ๆมาให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะนะคะท่านอยากจะมอบอะไรอีกคะ ห้าเหรียญนะคะการเงินของคุณตอนนี้คุณไม่มีเงินใช่ไหมนะคะนับจากนี้ไม่มีสถานะคำว่าขาดแคลนจ้านะคะเพราะอะไรคะโปรเจกต์ใหม่ๆตอนนี้เงินในบัญชีของคุณนะคะคุณดูนะคะคุณมองนะคุณมองให้ดีๆนะนะคะไม่ใช่ห้าเหรียญนะจ๊ะนะคะไม่ใช่ห้าเหรียญนะคะอย่ามองแค่ห้าเหรียญนะจ๊ะนี่จ้าดูตรงนี้จ้าอย่ามองแค่ห้าเหรียญนะจ๊ะอย่ามองตรงนี้นะคะห้ามมองตรงนี้คุณต้องไปมองตรงสิบเหรียญตรงนี้กำลังจะลอยมาหาคุณจ้า นี่คือสิบเหรียญนะจ๊ะกำลังลอยมาหาคุณนะจ๊ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ no สน no care ค่ะห้าเหรียญละจ้าฉันรอสิบเหรียญจ้านะคะไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยนะจ๊ะนะคะสิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะนะคะแค่คุณทำตัวให้มีความสุขนั่นเองนะคะท่านกำลังจะมามอบโอกาสเสียงเสียงโทรศัพท์ดังกริ๊ง คุณกำลังถูกรางวัลที่หนึ่งต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคืออะไรคะนะคะนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้มานี่คืออะไรคะแปดไม้เท้านั่นเองนะคะอันนี้นะคะคือสองดาบนะคะความไม่มั่นใจไม่มั่นใจในศักยภาพการทำงานของตัวเองคุณไม่ต้องไม่มั่นใจค่ะคุณมีศักยภาพเหลือล้นนี่ค่ะนะคะ The Strength คุณเป็นคนเก่งคุณเข้าหาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพและศรัทธาแล้วผู้ใหญ่คนนั้นจะมา support คุณในเรื่องการงานธุรกิจการงานของคุณตลอดห้าสิบแปดวันนี้ไม่มีคำว่าติดขัดค่ะถ้าเจอเจ้านายถ้าเจอเจ้านายในสถานที่ทำงานคุณทำบุญกุศลให้กับเจ้านายบางทีสัมภเวสีก็มาในรูปแบบในองค์กรก็ทำบุญแล้วอย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะคะ ในสถานที่ทำงานของคุณ แล้วท่านจะให้โชคคุณนั่นเอง ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องการงานนี่เราบอกเลยค่ะนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการงาน ไหว้เจ้าที่เจ้าทางในสถานที่ทำงานนะคะ แล้วท่านจะให้โชคให้ลาภคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วไงว่าอย่าโฟกัสที่นะคะ เราบอกแล้วไงว่าอย่าโฟกัสที่ห้าเหรียญ จงโฟกัสที่ตรงนี้ โฟกัสให้ถูกที่ แล้วคุณจะได้ นั่นเองนะคะ เราบอกแล้วว่านะคะ บรรพบุรุษท่านไม่ทำให้คุณจนหรอกค่ะ นับจากนี้ท่านแค่ลองใจว่าคุณจะกล้าไหม เท่านั้นค่ะ แล้วนับจากนี้นะคะ การงานก็รุ่งนะคะ ตลอด ห้าสิบแปด วันนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเฟื่องฟูไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ไม่มีคำว่าขาดแคลน เพราะว่าอะไรคะ นี่คือ Knight of Pentacles Knight of Pentacles ก็คือเก้าเหรียญ ความสุขคุณจะได้รับเงินก้อนโต เงินก้อนโตเลยค่ะ เงินมาจากการขายนะคะ เป็นโปรเจกต์เป็นการเสนอโปรเจกต์ได้มาจากโปรเจกต์นั่นเองนะคะ แล้วคุณจะเห็นได้มาจากการงานสิ่งที่คุณไปเสนอมันจะสำเร็จนั่นเอง หรือคุณขายบ้าน คุณขายอสังหาริมทรัพย์ที่คุณคิดว่าเอ้ยมันเก่าแล้ว ฉันอยากขายอย่างเนี้ยค่ะ ทุกคนแล้วคุณจะได้แต่ความสุขค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถึงเวลาที่นะคะ ถึงเวลาที่ท่านจะกลับไปแล้ว และท่านบอกว่า The Wheel of Fortune คุณกำลังจะมีโชคลาภนะคะ ถึงเวลาคุณจะมีโชคลาภแล้ว ไม่มีอะไรดีเก้าเท่า The Wheel of Fortune อีกแล้วนั่นเอง ไม่ต้องถามต่อ ท่านบอกว่าไม่ต้องถามต่อ รู้แค่ว่าท่านมามอบโชคลาภให้กับคุณเท่านั้นเอง ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณนี่คือบรรพบุรุษของคุณมาบอกคุณนั่นเองนะคะ ท่านให้โชคให้ลาภให้มากให้น้อยขึ้นอยู่กับนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณ บุญบารมีที่คุณแผ่บุญกุศลให้ท่านนะ แต่ท่านให้เยอะค่ะ เก้าเหรียญไม่เยอะได้ไงคะ โชคลาภได้ทรัพย์ได้สินเป็นของตัวเอง คุณอาจจะขายอสังหาริมทรัพย์ แต่คุณจะได้อสังหาริมทรัพย์อันใหญ่กว่าเดิม แล้วถ้าคุณ นะคะ คุณอาจจะได้เงินค่านายหน้า ค่าค่าประกันค่าคอมมิชชั่น หรืออะไรค่าโปรเจกต์อะไร คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานะคะ เราไม่สามารถเปิดอีกได้นะคะทุกคน เพราะว่าท่านบอกว่าไม่ต้องเปิดแล้วคำตอบที่ดีที่สุดคือคุณจะมีโชคลาภนั่นเองนะคะ The Wheel of Fortune ปิดให้แล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ให้เห็นห้าเหรียญค่ะนะคะ แล้วก็โชคลาภก็คือตรงนี้แหละค่ะ The Wheel of Fortune แต่เราอยากเปิดให้เห็นห้าเหรียญนะทุกคนนะคะ ให้คุณมองที่ตรงนี้นะคะ ว่ามันไม่ใช่ห้าเหรียญ มันคือสิบเหรียญ ความมั่นคงในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ไปก่อนนะคะนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ